เอ้าสวัสดีท่านผู้ชมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านกำลังรับชม SoundDD Channel กับผมนายต้นตาล และพี่เทพ แล้วก็ยังมีสาวๆสวยๆยืนอยู่ข้างๆผมด้วย ซึ่งผมกับพี่เทพกลัวที่จะตกงานมากๆเลย
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตะวันจาก Yamaha Conference ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ สัปดาห์นี้ยังเป็นสัปดาห์แห่งงาน conference ของ SoundDD Shop ของเราท่านผู้ชม
ครับ
เรายังหาอุปกรณ์สำหรับงาน conference มาแนะนำท่านผู้ชมในช่วงนี้นะ
ครับผม
เพื่อที่จะได้ใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะน่าไม่ต้องออกไปข้างนอกอะประชุมอยู่ที่ออฟฟิศออนไลน์ได้
อืมใช่ครับใช่ครับ safety safety
คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของการรีวิวเรื่องซอฟต์แวร์ฟรี
ครับ
แล้วก็จะเป็นคลิปของ Product จาก Ever วันนี้เป็น Product จาก Yamaha Conference
อืม เป็นเป็นฮาร์ดแวร์ด้วยเนาะครับวันนี้
แล้วชื่อชั้นจาก Yamaha นะ หายห่วง
ผมได้ยินชื่อนี้มานานละ
ครับผม เดี๋ยวให้คุณประวันแนะนำว่าวันนี้นำ Product รุ่นใดโมเดลใดมาบ้างอ้าวเชิญครับวัน
ครับ
ได้ค่ะ
นี้
เริ่มเลยครับ
ยามาฮ่าของเรานะคะ ทั้งหมดก็จะมี สี่ รุ่นค่ะ
อืม
รุ่นแรกนะคะ Yamaha วาย วี ซี สองร้อย ค่ะ
ครับผม
อ๋อ ด้านโน้น
ต่อมาก็เป็น Yamaha วาย วี ซี สามร้อย
อืม
ครับ
แล้วตัวนี้นะคะเป็น Yamaha วาย วี ซี หนึ่งพันค่ะ
ครับผม
อืม
ส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะจะเป็น Yamaha ซี เอส เจ็ดร้อยค่ะ
อ๋อ
ที่ท่านผู้ชมได้ยินตัวเลขที่ไม่ใช่ราคานะฮะ
ครับ ไม่ใช่ราคาครับ เป็นชื่อรุ่นครับ
ท่านผู้ชมครับ แต่ละรุ่นแต่ละโมเดลก็จะมีความเหมาะสมหรือความหลากหลายในการใช้งานแตกต่างกันออกไป
ครับผม
นะฮะว่าบางอย่างเช่นว่ารุ่นเล็กๆก็จะเหมาะกับงานพกพาการประชุมขนาดเล็ก
อืม
หรือถ้ารุ่นใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็นแบบอ่ารุ่น หนึ่งพัน ไปรุ่น เจ็ดร้อย ก็จะเหมาะกับการประชุมสำหรับขนาดกลางขนาดใหญ่ขึ้นไป
เป็นสเกล สเกลไป
เป็นเซกขึ้นไปเดี๋ยวรีวิวกันทีละโมเดลครับท่านผู้ชม
ครับครับผม อืม ดีครับ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
โอเคครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชมครับ มาเริ่มกันเลยสำหรับ Yamaha Conferencing ตัวที่หนึ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราก็คือ
ครับ
Yamaha วาย วี ซี สองร้อย
สองร้อย
มีมาให้สองสีใช่ไหมคุณตะวัน
ใช่ค่ะ สีดำแล้วก็สีขาวค่ะ
แล้วผมเห็นว่ามีของติดมาด้วยเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือนี่แนะนำท่านผู้ชมหน่อย
อันนี้คือกระเป๋าค่ะ แถมมาด้วยค่ะ
ไหนครับ ลอง ลองดูครับ
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อแยกต่างหาก
มันใช่กระเป๋าของมันจริงเปล่า
ไม่ต้องซื้อค่ะ
ใช่ไหม
ฟรีค่ะ แถมให้ฟรีค่ะ
เออดีท่านผู้ชม
อืม
ใส่แบบนี้ค่ะ
เหมาะกับการพกพานะท่านผู้ชมนะ
<laughs> ใส่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะโอเค
ชิง
เนี่ย
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ ผมชอบสีขาวนะพี่เทพ
อ่ะ ชอบใช่ไหม ผมให้
อืมเปิดออกมาก่อน
ผมให้เปิดออก
ผมชอบอะไรขาวๆพี่
ผมก็ว่าแหละ
อืมอ่ะเดี๋ยวผมบันทึกกล้องตัวนี้ท่านผู้ชมได้ close up เข้ามาใกล้ๆ เอาละนี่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 นะ
อ่า
ขออนุญาตบันทึกกล้องเลยครับท่านผู้ชมครับ จะได้เห็นนะฮะ เดี๋ยวผมทำเป็นภาพเล็กให้ ท่านผู้ชมตัวนี้นะฮะ คือ วาย วี ซี สองร้อยเป็นไมโครโฟนและลำโพงในตัวนะครับที่อัดแน่นไปด้วยฟังก์ชัน
ครับ ลำโพง ครับ
Echo Cancellation
อืม
ตัดเสียงสะท้อนกลับ Noise Reduction ลดเสียงรบกวนและ Full Duplex ทำให้พูดสนทนาสวนทางกันได้อย่างราบรื่นเหมือนโทรศัพท์
อ่า ครับ ครับ
ท่านผู้ชมตัวนี้นะ มีแบตเตอรี่ในตัวด้วย
ดีมากครับ
คือประหนึ่งก็เหมือนเหมือนลำโพงบลูทูธอะ นะคือแอบใช้ฟังเพลงก็ได้นะพี่เทพ
คล้ายๆครับ
แต่ที่เหมาะสำหรับงานประชุม
งานประชุม
นะเพราะเขาใส่ไมค์คุณภาพสูงลำโพงคุณภาพสูงมาให้แล้วก็ยังมีบลูทูธด้วย
ครับ อืม
อืมท่านผู้ชม ตัวนี้สามารถใช้งานผ่านสายสัญญาณที่คุณตะวันให้ดูเมื่อกี้
อา
เห็นไหมอ่านี่นี่กล้องนี้ หรือจะใช้งานผ่านบลูทูธเชื่อมต่อกันได้ แล้วก็ยังมีบลูทูธ เอ็น เอฟ ซี ด้วย
อา ครับ
นะฮะ คือเชื่อมต่อกันโดยที่ไม่ต้องมานั่ง pairing อะไรอะเอามาแตะใกล้ๆ
ก็มาวางใกล้ ๆ อย่างงี้เลย
ก็จับคู่กันได้ละ
ครับ
ใช้งานได้
สะดวกครับ
สบายมากนะ แต่ recommend แนะนำนิดนึง ถ้าเกิดเราจะประชุม conference แนะนำให้ต่อสายทำไม
เพื่อ
ใช่
นะคุณตะวัน
ความ
ค่ะเพราะว่าอ่า
คุณตะวันบอก
ต่อสายกับการ conference นะคะมันจะเสถียรกว่ากับ
ครับ
อื
กับการต่อบลูทูธ
ม
อ่ะ อันนี้แนะนำ
อา
ใช่ค่ะ
ๆ ๆครับผม
สำหรับงานใช้งานฟังก์ชันบลูทูธเนี่ยคงจะแนะนำสำหรับการใช้เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
เพื่อทำเป็น voice call
ครับ
นะคุยโทรศัพท์ประชุมกัน ถ้าผู้ชมมาขยายเสียงก็ได้ไว้คุยโทรศัพท์นะฮะ
อืม
หรือฟังก์ชันของบลูทูธของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถทำเป็นเป็น voice call เข้ามาในจอยเข้ามาใน meeting การประชุมได้ด้วยท่านผู้ชม นึกภาพออกไหมเหมือนกับว่าผมกำลัง Skype อยู่ ผมกำลัง Skype ไปหาพี่เทพนะคุยกับพี่เทพอยู่กำลังคุยเห็นหน้าเห็นตากัน แล้วปรากฏว่าคุณตะวันอยากเข้ามาคุยด้วย มีงานต้องคุยด้วยประชุมด้วยกัน ปรากฏว่าคุณตะวันไม่สะดวกขับรถอยู่ ก็สามารถ call เข้ามาที่เครื่องของผมได้ sync เข้ามาที่ตัวนี้นะฮะ
อื ม ตอบโจทย์ครับ
คือคุยผ่านเสียงได้ด้วยท่านผู้ชม และเสียงของคุณตะวันก็จะเข้ามาอยู่ใน meeting ของผมกับพี่เทพด้วย
ใช่
อืม
เจ๋งนะท่านผู้ชม
ครับ
เจ๋งมากๆเลย โอเค แล้วตัวนี้เขาบอกแบตเตอรี่อึดด้วยนะ อยู่ได้ถึงแปดถึงสิบชั่วโมงแน่
โอ้ ก็เพียงพอนะครับ
อ๋อ เหลือเฟือเลยแหละพี่เทพนะ
ครับ
นี่อันนี้ข้างด้านหลังนะ เห็นไหมอันนี้ก็มีนี่ปุ่มบลูทูธนะฮะนะแล้วตรงนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะท่านผู้ชม อันนี้ช่องต่อสายนะมินิอ่า micro micro ขอโทษ micro ยู เอส บี นะฮะ แล้วตรงนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับต่อหูฟังนะฮะ
อืม หูฟังนะครับ
ในกรณีที่อยากประชุมแบบเงียบๆคนเดียวนะ
ส่วนต๊วส่วนตัว
ไม่รบกวนใครท่านผู้ชม
ครับ
อ่านี่ก็คือ วาย วี ซี สองร้อย ครับ ไปดูรุ่นต่อไปครับผม อ่ะครับท่านผู้ชมครับมาต่อกันที่โมเดลที่ สองนะฮะ
สองเอ
ท่านผู้ชมครับที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือ วาย วี ซี สามร้อย นะฮะท่านผู้ชมครับแหมตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ
อ้าว
นี่นี่นิดนึง
อ่าลองเทียบกับ
เทียบกับ
เทียบเทียบ
สองร้อยดู
เทียบกับรุ่นเอารุ่นสีขาวก่อน
ได้ไหม
นี่ท่านผู้ชม
อ่ะเทียบ
นี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้วางลงได้เลย
อ่ากล้องนู้นกล้องนู้นอ่าอ่าอ่า
ขอโทษนะโอเค
มีอ๋อมีสองกล้องอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค ไม่ได้แจ้งไว้นี่ผมบันทึกอีกกล้องหนึ่งเพื่อความชัดเจนให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ
ครับ
นี่นี่นี่
ขนาด ขนาดก็
ขนาดนะท่านผู้ชมนะ ก็คือมีขนาดที่ที่ใหญ่ขึ้นแหละ เดี๋ยวเอาออกก่อนจะได้ไม่สับสนนะ
ครับ
โอเค กลับมาที่ที่ตัวนี้ท่านผู้ชมครับสำหรับรุ่น สามร้อย ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกับรุ่น สองร้อย นะฮะโจทย์หลักๆของ
ครับ
Yamaha เขาเหมือนกันอย่างที่บอกว่าทุกรุ่นเนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้งาน conference เก็บเสียงรับเสียงได้ดีแล้วก็ขยายเสียงได้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ตัดเสียงรบกวนอย่างที่บอกตัวนี้พิเศษหน่อยอ่าพี่เทพเห็นอะไรไหม
แต่ อืมอืมต้องมีแต่
เห็นอะไรไหม
นี่ไง มันมีอะไรสามจุดตรงนี้ มันต้อง
ท่านผู้ชมตัวนี้มีสามไมโครโฟน
อืม นั่นไง
นั่นไงเห็นไหมสามารถรับเสียงได้รอบทิศทางเลย
โอ้
แล้วไมโครโฟนของ Yamaha นะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ไมโครโฟนของ Yamaha นี่ไวมากนะครับนั่งล้อมวงคุยกันเนี่ยแล้วเก็บเสียงได้แบบว่าเร็วชัดเจนตัวนี้นะท่านผู้ชมนะไม่ใช่แค่ตัวนี้ต้องพูดว่าทุกตัวเขามีพวกฟังก์ชัน
ครับ
Auto Gain Control พี่
อืม มันเป็นออโต้เลย
ใครพูดใช่ใครพูดเบาเขาขยายเสียงให้ใครพูดดังเกินไปเขาลดเสียงให้
อืม เป็นคุณสมบัติที่ดีมาก
หล่อมากยามาฮ่าตัวเนี้ยเรารับเสียงได้ไกลมากผมเคยนั่งแบบนั่งห่างๆอ่ะสองเมตรสามเมตรยังรับเสียงได้อีก
ครับ สองเมตรสามเมตรยังรับได้
ใช่
อืมนั่นก็แปลว่าตัวนี้ท่านผู้ชมเหมาะสำหรับงานประชุมแบบห้อง sizing อ่ะขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางอย่างที่บอก
ครับผมครับ
นะ แต่จริงๆตัวนี้เขาบอกไม่พอนะยังสามารถที่จะพ่วงได้อีกหนึ่งตัวด้วย
อืม พ่วงได้อีกอ๋อ
ใช่
ห้องที่ใหญ่ขึ้น
นะฮะ ใช่ห้องที่ใหญ่ขึ้นนะฮะก็สามารถนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งวาง
ครับ อ๋อ ใช่ครับครับได้ครับ
ข้างๆกันนะฮะแล้วก็ต่อสายเชื่อมเข้าหากัน
ครับผม
นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็ฟังก์ชันเหมือนกันมีบลูทูธมี เอ็น เอฟ ซี นะฮะเพิ่มลดเสียงเปิดปิดไมค์นะครับสบายเลยตัวนี้โอเคท่านผู้ชมตัวนี้นะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะทำความเข้าใจก่อนรุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัวคือรุ่น วาย วี ซี สองร้อยเท่านั้นนะ
สองร้อยค่ะ
นี่ไง
ท่านผู้ชมอ่านี่คือใช้สายเท่านั้นนะฮะโอเคและนี่ก็คือความสามารถของ วาย วี ซี สามร้อย ครับผมมาต่อกันที่โมเดลที่สามครับผมที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือ วายวีซี
วาย วีซีหนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ท่านผู้ชมราคาไม่ใช่นะไม่ใช่ราคา หนึ่งพัน ท่านผู้ชมนะ
รุ่นครับ รุ่นครับ
ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ตรงนี้รุ่นนี้รุ่น หนึ่งพัน เนี่ยจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนิดนึง
ใส่ไข่แน่เลย
ไม่ใช่พิเศษใส่ไข่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวพี่เทพก็
<laughs> โอเคอ่ะ
จนได้เลย
ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง
นี่ ที่อยู่ตรงเนี้ยอันนี้คือลำโพงเหรอคุณตะวัน
อืม
ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนของ วาย วี ซี หนึ่งพัน ค่ะ
แล้วลำโพงอยู่ไหนอ่ะ
นี่เลยค่ะลำโพง
อ๋อ อยู่นี่
อ่ะโอเคคือแยกกันท่านผู้ชมรุ่นนี้จะพิเศษหน่อยแยกไมโครโฟนและลำโพงออกมา
ค่ะ ใช่
อืม ครับ
เดี๋ยวอ่าใช่ลืมพูดไปจุดหนึ่งทำความเข้าใจก่อนเมื่อเราซื้อหนึ่งชุดนะเราจะได้อะไรบ้างคุณตะวัน
อ่า
หนึ่งชุดของ วาย วี ซี หนึ่งพัน ก็จะมีตัวลำโพงค่ะ หนึ่งตัว แล้วก็ไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวค่ะ จะเป็นหนึ่ง
อืม
อ๋อแค่นี้นะครับผม
เซตค่ะใช่ค่ะ
ต้องทำความเข้าใจก่อนเห็นคุณตะวันเอาเอามาตั้งเมื่อกี้ก็คุยกับผมอยู่ว่าเอามาตั้งไว้สองตัวเพราะว่าท่านผู้ชมเจ้าตัวเนี้ย วาย วี ซี หนึ่งพัน สามารถพ่วงหรือเพิ่มไมโครโฟนได้มากถึง
ห้าตัวค่ะ
ท่านผู้ชมเยอะมากเลยนะ ใช้ไมโครโฟนได้สูงสุดถึงห้าตัวแล้วแล้วต้องขยายความนะท่านผู้ชมตรงนี้นะเดี๋ยวช่วงทดสอบเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูแล้วกัน
ครับ
ตัวเนี้ยมีไมโครโฟนสามตัวอยู่ข้างในนะท่านผู้ชมนะ
โอ้ เล็กๆนี่นะ
ใช่พี่เทพ
ใช่
ครับ
แล้วพี่คิดดูสิพ่วงต่อได้ห้าไมโครโฟนสามคูณห้า สาม ห้า สิบห้าโอ้ดียังไม่ตกเลขนะเนี่ย
ครับ
นะเออสามห้าสิบคือห้าไมโครโฟนนะผู้ชมถึงบอกตัวเนี้ยเหมาะกับห้องประชุมขนาดใหญ่สบายเลย
อ่าอ่าใช่
ใช่
ที่
ครับ
แล้ว
ต้องการทำให้ห้องประชุมเนี่ยเป็นห้อง conference ขึ้นมา
ครับ
อุปกรณ์ตัวนี้ไปเสริมนะโอ้โหเยี่ยมเลยท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมอยากพูดต่อก็คือเจ้าตัวนี้นะความพิเศษของ วาย วี ซี หนึ่งพัน เนี่ยมันมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งนะนี่อยู่ตรงเนี้ย
อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยายอีกทีนึงแล้วกันทางช่วงทดสอบจะได้เห็นต่อปลั๊กต่อแล้วก็ลองกันหน่อย
อ่าอ่าดีดีดีครับ
เป็นรูปเหมือนส้อมเสียงตรงเนี้ยท่านผู้ชมนี่นี่นี่
ครับนี่สำหรับอะไรครับ
ผมโฟกัสก่อน
อ่า เดี๋ยวโฟกัสนิดนึง
นี่นี่นี่อันนี้อ่าโอเคกล้องนี้นะโฟกัสละเป็นรูปเหมือนส้อมเสียงคือเจ้าตัวเนี้ยที่บอกว่าเหมาะกับห้องประชุมขนาดใหญ่เขาไม่ได้ออกแบบมาแค่ว่าเออเสียงดังไมค์เยอะ
อือฮึ ครับ อ่า จบ
แค่นั้นมันยังไม่จบนะเพราะงาน conference มันละเอียดอ่อนนะผู้ชม
ไม่ใช่แค่นั้น อืม ใช่ครับ
เจ้าปุ่มตรงนี้ทำหน้าที่วิเคราะห์หรือ analyze อะคูสติกของห้อง
อืม
นะว่าห้องเนี้ยอะคูสติกเป็นไงโดยเขาจะยิง pink noise ออกไป
อ๋อ
นะ
ใช่
เออเหมือนวัดเสียงแล้วก็วิเคราะห์เสียงแล้วก็ปรับ Echo ให้เหมาะสมปรับความไวไมโครโฟนให้เหมาะสม
มีความยืดหยุ่นมากนะครับรุ่นนี้
เจ๋งมากเลยพี่เทพเดี๋ยวยังไงในช่วงทดลองทดสอบเดี๋ยวจะเปิดให้ดูท่านผู้ชม
ครับ ครับ ดีครับ
นะ ชอบมากๆเลยอ่ะ
แล้วมีอะไรอีก
ด้านหลัง
นี่นี่ด้านหลังของเครื่องให้ดูนิดนึง
อ่า มีช่องอะไรเยอะแยะเลยครับ
ช่องเยอะแยะเลยนะฮะสามารถนำ audio in out หรือสามารถเอาไมโครโฟนภายนอกมาต่อได้อีกท่านผู้ชม
เนี่ยเจ๋งตรงนี้แหละครับ เจ๋งมาก
นะขยายลำโพงเพิ่มก็ได้เนี่ย
<laughs> ได้
นะแล้วอันนี้เป็นช่องช่องต่อไมโครโฟนลูกกลมๆน่ะใช้เป็นสาย
อ๋อเนี่ย
สายแลน
แลน ซึ่งพอเราใช้เป็นสายแลนท่านผู้ชมมันยืดหยุ่น
ครับ
ใช่ไหมพี่เหมือนผมจะเดินไว้บนโต๊ะเอาไมค์ไว้บนโต๊ะเดินสายก็เอาสายแลนมาทำเองอ่ะ
อือฮึ
จะใช้ยาวกี่เมตรก็ได้สะดวกมากๆเลย
ครับ
แนะนำต่อเส้นไม่ควรเกินสิบเมตรนะท่านผู้ชมนะ
ครับผม
นะท่านผู้ชมฮะแล้วก็ตัวเนี้ยที่บอกว่าพ่วงได้ห้าไมโครโฟนเนี่ยระยะรับเสียงเขาไวมากนะแล้วก็มี recommend ท่านผู้ชมนะว่าตั้งไมโครโฟนหนึ่งตัวเนี่ยตั้งห่างกันให้ห่างกันหนึ่งเมตรนะอย่างน้อยไม่ให้มันกวนกัน
หนึ่งเมตร เพราะห้าตัวก็ประมาณ
ท่านผู้ชมคิดดูสิถ้าใช้ห้าไมค์อ่ะโหเก็บห้องประชุมใหญ่ๆได้สบายเลยนะ
อืม ครับ
เออเจ๋งอ่ะ
ครับ
นะนี่คือความสามารถของ วายวีซีหนึ่งพันครับโอเคครับท่านผู้ชมครับมาพบกับตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วโมเดลตัวที่สี่ค่รับที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้ก็คือ
วายวีซีหนึ่งพันครับ สี
ยามาฮ่า ซี เอส เจ็ดร้อย ค่ะ
ครับ
นี่ก็คืออุปกรณ์ Conferencing รุ่นใหม่ล่าสัตว์จาก Yamaha นะครับ
ล่าสุดครับ ล่าสุดครับคุณตาล
โธ่เอ้ย
ห้าบาทสิบบาทแหม
กลัวจะเครียด
มีช่องไหนไม่ได้เลย
กลัวดูงานแบบว่าดูนานแล้วจะจะเบื่อไง
เออ
เออก็กระตุ้นท่านผู้ชมว่ายังสนใจอยู่หรือเปล่า
กลัวจะเขียดอยู่ใช่ไหม
อะไรนะ
กลัวจะเขียดใช่ไหม
เขียด เขียด <laughs>
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเครียดครับโอ้โธ่ แม่ ท่านผู้ชม ตัวนี้ผมชอบมากเลยอ่ะเพิ่งออกมารุ่นใหม่ล่าสุดนะ
อ่ะยังไง อ้าวผมให้
ทำไมพี่
เพราะคุณชอบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวก่อน
ยามาฮ่าให้ฟรีใช่ไหมครับ
เออ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs>
นี่ตอนออกกล้องก็ทำให้ทุกอย่าง แซวเลยนะท่านผู้ชม
รุ่นนี้รุ่นนี้
มาดูความสามารถกันตัวนี้
น่าสนใจน่าสนใจ
ซี เอส เจ็ดร้อย นะฮะผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วท่านผู้ชม
อืม
นะว่าตัวนี้เป็น all in one อะ
all in one เลย
แล้วก็เป็นแบบว่า bar studio คือเหมือนว่าเป็น sound bar แล้วก็มีกล้อง
เออเป็น soundbar มีลำโพงมีไมค์มีกล้อง
ใช่พี่เทพแล้วกล้องตัวนี้พิเศษคือเพิ่มกล้องเข้ามานะ
อืม นี่ไง
เห็นไหมเห็นไหมเออเห็นเห็นเห็นโอเคเพิ่มกล้องเข้ามากล้องตัวนี้ก็เป็นคุณภาพระดับ
ตรงนี้ท่านผู้ชม อืม
Full เอช ดี นะ
อืม
แล้วก็สามารถปรับเคลื่อนไหวได้แพนอ่ะซ้ายขวาได้ไหมอ๋อขึ้นลงได้ขึ้นลง
ขึ้นลงเทล
อ่า
แผนทิวซูม
สามารถ อ๋อสามารถปรับได้แต่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ใช่ไหมได้ยินคุณตะวันพูดโอเคเลยนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
มีลำโพงอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีไมโครโฟน รุ่นใหม่ที่ผมเคยรีวิวไว้เป็นไมโครโฟนแบบอะไรนะพี่เทพจำได้ไหมสเปคอะ
ก็ Beamforming Array ครับผม
Beamforming Array คือเขาจะทำหน้าที่ตรวจจับแหล่งกำเนิดเสียงโดยอัตโนมัติ
เนี่ยมันดีตรงเนี้ย
แล้วก็หันทิศทางการรับเสียงไปยังแหล่งกำเนิดเสียง
ครับ
ทำให้ <coughs> ขออภัยฮะทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยมีคุณภาพคือชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนเลยนะฮะเจ๋งมากๆนะครับ Beamforming Array ตัวนี้นะใช่ละจำได้ละ
ครับ อืม ครับครับ
โอเคแล้วก็ฟังก์ชันเหมือนกับตัวอื่นท่านผู้ชมไม่ต่างกันเพิ่มลดเสียงนะครับเปิดปิดไมค์ปรับกล้อง
ลำโพงลำโพงมีสี่ตัว
บลูทูธอ่ะลำโพงมีสี่ตัวนะครับผมแล้วก็มี
อืม
เอ็น เอฟ ซี
เอ็น เอฟ ซี
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพี่เทพและคุณตะวันเนี่ยเดี๋ยวจะทดสอบอุปกรณ์ให้ดูถึงคุณสมบัติเด่นๆในแต่ละรุ่นนะท่านผู้ชม
ครับ
นะเดี๋ยวมีโชว์ด้วยความสามารถไมโครโฟนของ Yamaha Conference
ครับ
แล้วค่ะ
ผมจะทดสอบไปรู้ไหมพี่
ยังไง
ผมจะเปิดเพลงเปิดเพลงจากโน้ตบุ๊กเนี่ย
เปิดเพลงแล้วก็เต้นกันสามคนนี่นะ
ไม่ใช่
อ่ะยังไง
วะโธ่
ขอเป็นเพลงเร็วนะ
เออนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่นไงเอาแล้ว ท่านผู้ชม อย่างนี้ต้องจัดละเอาไม่ใช่แล้วท่านผู้ชมผมจะเปิดเพลงนะเปิดเพลงขึ้นมาแล้วก็เปิดเพลงผ่านเจ้าตัวอุปกรณ์
เออ <laughs>
Yamaha Conference เนี่ยรุ่นไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วผมจะบันทึกเสียง
อืม
อืม
เสียงพูดเนี่ยแหละผมจะพูดเปิดเพลงไปพร้อมพูดด้วยแล้วให้ไมค์ของ Yamaha บันทึกเสียงเพื่ออะไรรู้ไหมพี่
ครับ อ่าพร้อมกัน ครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เพื่อให้ Yamaha เนี่ยคัดเฉพาะเสียงที่ผมพูดเสียงผู้พูดเท่านั้นแล้วตัดเสียงเพลงทิ้ง
เฮ้ย ทำได้จริงนี่ ทำได้จริงนี่
เดี๋ยวลองดูกันไหมล่ะ ไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาถึงช่วงลองของครับผม
ทดลองทดสอบก็พอครับ
โอเค โอเคครับพี่
<laughs>
นะแหมมันตื่นเต้นอดไม่ได้ผมว่ามันเจ๋งมาก
ครับครับ
ท่านผู้ชมอย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นว่าเดี๋ยวผมจะทดลองนะทดสอบด้วยการเปิดเพลงนะฮะจากโน้ตบุ๊กท่านผู้ชมนะเปิดเพลงผ่าน
อืม ครับ
Yamaha นี่แหละ
อืม
รุ่นที่ผมจะทดสอบเอามาทดสอบก็คือ วาย บี ซี สามร้อยนะท่านผู้ชมผมจะเปิดเพลงแล้วผมจะเปิดโปรแกรมบันทึกเสียงนะ
สามร้อย ครับ
คือผมจะเปิดเพลงทิ้งไว้แล้วผมก็พูดไปพร้อมบันทึกเสียง
พูดไปด้วย อ่า
นะ แล้วให้ยามาฮ่าเนี่ยตัดเสียงเพลงออกเหลือแต่เสียงพูดของผม
อ่า ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
อ่าดูซิว่ามันจะทำได้ไหม เพราะที่ผมดูสเปคตัวนี้เขาสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ แล้ววิเคราะห์ human voice ได้
อืม
ว่าอันไหนคือเสียงรบกวน อันไหนคือเสียงของคนพูด
อันนี้คือ คนพูดเสียงหลักนั่นเอง
ทำได้จริงไหมเนี่ยตื่นเต้นมากเลย
เดี๋ยวลองดูครับ
ลองดูค่ะ
เปิดเพลงก่อน ขออนุญาตหาเพลงครับท่านผู้ชม
เอาเพลงแดนๆ
เขาบอกว่าต้องเดี๋ยวนะ volume อยู่ไหน ต้องเปิดเพลงทิ้งไว้สักสักพักหนึ่ง สักสิบวิสิบห้าวิเพื่อให้ระบบมัน analyze
สัก อ๋อ ครับ
แล้วเราก็พูดไปเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้บันทึกกับท่านผู้ชมนะ ผมจะให้ระบบมัน analyze ก่อนนะฮะ โอเค ทีนี้ผมเปิดโปรแกรมมา นี่นี่อยู่กล้องนี้ละ เอานะ ผมจะบันทึกเสียงนะท่านผู้ชมนะ เอาเพลงไว้ข้างๆก่อน ผมกดบันทึกเรียบร้อยแล้ว ทดสอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านผู้ชมดูกล้องนี้นะ นี่นี่กล้องตรงนี้นะท่านผู้ชม ผมพูดไปด้วย ผมบันทึกเสียงไปพร้อมกับการเปิดเพลง นี่เลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะ ทำจริงๆ ทดสอบจริงๆนะ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ โอเคท่านผู้ชมมาดูกัน ผมปิดเพลงก่อน ตื่นเต้นนะ
อ่าลองดูครับ
ทำได้จริงปะ แล้วผมก็จะ play สิ่งที่ผมบันทึกเอาไว้ ย้อนกลับยังไงลองดูสิผมกดบันทึกเรียบร้อยแล้ว ทดสอบครับหนึ่ง
เฮ้ย
สอง สาม สี่ ห้า ท่านผู้ชมดูกล้องนี้นะ นี่นี่กล้องตรงนี้นะท่านผู้ชม ผมพูดไปด้วย ผมบันทึกเสียงไปพร้อมกับการเปิดเพลง
เล่นกลอะไรป่ะเนี่ย
นี่เลยนะผู้ชมนะไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะทำจริงๆ ทดสอบจริงๆนะ
เล่นกลหรือเปล่าเนี่ย
ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ เป็นไงท่านผู้ชม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เจ๋งไหมพี่เทพ
เฮ้ยหรือว่าคุณตะวันมีรีโมงรีโมทอะไรทำอะไรป่ะ
<laughs> ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ท่านผู้ชม
ยามาฮ่าทำได้ค่ะ
ยามาฮ่าทำได้จริงๆแล้วเจ๋งมากเลยท่านผู้ชม
อืม ตบมือให้เลยตบมือให้
โอ้
ชอบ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 
เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ปรบมือดังๆเลยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ครับ
หากท่านผู้ชมไม่เชื่อ คลิปนี้ไม่ต้องใช้จักรยานในการรับชมนะฮะ
วิจารณญาณโอ้โห
อ๋อขอโทษนะ ท่านผู้ชมสามารถมาทดสอบไปที่บริษัทผมเลย
อืม
ว่ามาเปิดเพลงมาเอาโน้ตบุ๊กมาเองก็ได้เอา
อ้าว ดีดีดี
แล้วเดี๋ยวมาบันทึกกันมาลองกันเลยว่ามันทำได้จริงๆตัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยมเลย
ครับ โอ้โห แบบเสียงเพลงแบบไม่ได้ยินเลยนะ
จริงพี่
ได้ยินแต่เสียงพูด
หายไปหมดเลยเสียงเพลง
เออ
ผมชอบมากมันเจ๋งมากไมโครโฟนของ Yamaha ตัวนี้นะไม่ธรรมดา
ครับ
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวทดสอบให้ดูกันอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นในส่วนของ
อืม
วาย วี ซี หนึ่งพัน
รุ่นใหญ่ขึ้น
นะฮะ อ่ะโอเคไปดูกันครับ
ไปดูกันครับ
ครับท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งความสามารถนะอีกฟังก์ชันที่อยากให้ดูของ วาย วี ซี หนึ่ง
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 พัน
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 อันนี้ หนึ่งพัน นะตัวเมื่อกี้ที่โชว์เป็นรุ่น สามร้อยท่านผู้ชม
ครับ
อย่างที่ผมได้เรียนไปตอนต้นว่าเขามีปุ่ม analyze หรือวิเคราะห์สภาพอะคูสติกของห้อง เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อต้องทดสอบให้ดู
ครับ
นี่ท่านผู้ชมปุ่มนี้นะ นี่แนวกล้องนี้ก่อน
อืม
กดค้างไว้จะขึ้นเป็นไฟสีส้ม
Automatic audio tuning will start. Please move away from the devices and do not make any noise. The measurement sounds will play. Automatic audio tuning has been cancelled.
เป็นไงครับท่านผู้ชม ผมกด cancel ไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าฟังก์ชันตรงนี้ต้องใช้เวลา analyze ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีท่านผู้ชมนะ เจ๋งไหมพี่เทพ
ดีครับ ดีดี
มีผู้หญิงอยู่ในเครื่องด้วยพี่
ดีครับ แถมมาให้
<laughs> เป็นฟังก์ชันเป็นซอฟต์แวร์ของท่านผู้ชมฮะ นี่เขาก็จะยิง pink noise ออกไปนะฮะ แล้วก็ยิงเข้าไมโครโฟนแล้วก็ปรับเซตค่าความไวไมโครโฟนอะคูสติกอะไรให้เหมาะสมทั้งหลายแหล่นะท่านผู้ชมนะ นี่คือความสามารถของเขาเนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมตรงไมโครโฟนที่บอกมีสามไมค์นะ
อืม
เนี่ยหนึ่งสองสามนะ
ครับ อ๋อ ตามจุดไฟเลย
ใช่ถ้าเกิดไม่ใช้นะ
ใช่
นี่กดทีนึง
ต้องกดอย่างนี้เป็นสีแดงก็คือไม่ใช้
ใช่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับแล้วทุกรุ่นของ Yamaha เนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้งานยากนะ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรคุณตะวัน
ยามาฮ่าก็จะเป็นการใช้งานแบบ plug and play ค่ะ
อืม
เห็นไหมง่ายอีกแล้ว เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องลง driver no need driver
ให้ยุ่งยาก
ใช่ใช่ท่านผู้ชมเรื่องเรื่องการ conference เรื่องการประชุมออนไลน์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ตอนนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยก็ผมกับทีมงานนะฮะจาก SoundDD Shop แล้วจาก Yamaha ก็อยากฝากอุปกรณ์ไว้พิจารณานะครับเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะไม่มากก็น้อยนะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ บาย เฮ้ย